วันนี้จะพามาดู ไฟเตือนหน้าจอ ให้ service น้ำมันเครื่องนะครับของ PCX ตัวท็อป Roadsync มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ มันให้ service คือ แจ้งเตือนให้เราเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครับ เดี๋ยวผมจะพา มาดู อันนี้ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ reset ให้เราเข้าไปที่ ตั้งค่านะครับ เลื่อนมาตั้งค่าครับเข้าไป เลือกมาที่ service นะครับ กดเข้าไป แล้วก็กดอันแรกเลยครับ ปุ๊บ อันที่สองนะครับ เป็น oil นี่ครับ oil น้ำมันเครื่อง อันนี้คือ ผมตั้งไว้ผมไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมา แจ้งเตือนเดี๋ยว เข้าไปแล้วเราก็ เลื่อนเลยครับ เดี๋ยวเลื่อนให้มันเป็นศูนย์ก่อนครับ ปุ๊บ เห็นไหม มันหายไปแล้วครับ ไม่เชื่อออกไปดูครับ เห็นไหมหายไปแล้วครับ เข้าไปใหม่ตั้งค่า Service Maintenance นี่ Oil เราก็ตั้งไป ครั้งนี้เราเปลี่ยนเท่าไหร่ เมื่อกี้ผมตั้งไว้พันเท่าไหร่เนี่ย อันนี้เราก็ไปเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาแล้วเราก็ตั้งไว้ มันจะเปลี่ยนที่ประมาณ อีกสัก 2,500 กิโลครับผมถึงจะมาเปลี่ยนใหม่อีกที มันก็จะขึ้นโชว์อีกทีนะ อันนี้มันก็เป็นเลือก เดือน ปีได้ครับแต่เราไม่ต้องเลือกครับมันกำหนดไม่ค่อยได้หรอก เรากำหนดตัวที่กิโลแทนกัน แค่นี้เองครับ ลบ reset แจ้งเตือน ให้ service โอเคครับจบแล้วครับ ขอบคุณครับ